สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้น้ำมีดหมอนะคะ มีมีดเล่มกระทัดรัดมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ วันนี้มีมีดหลวงพ่อเดิม ด้ามไม้ฝักงานะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมด้ามรวมฝักห้านิ้วครึ่งค่ะ ใบมีดสามนิ้วนะคะทุกท่านรับด้วย ปอกทองเหลืองนะคะทุกท่านด้าม รัดด้วยปอกทองเหลือง ฝักก็ปอกทองเหลืองนะคะกันรัด ค่ะ ด้ามงาตัดนะคะทุกท่าน สวยงามค่ะ กระทัดรัดสำหรับพกพานะคะ เรามาชมข้างในกันนะคะ เฉพาะ ใบมีดสามนิ้วนะคะ ช่างฉิม ศิลปะพื้นบ้านนะคะ ค่ะ สวยงามมากลายเสมาใบโพ ค่ะ รัดด้วยกันทองเหลืองนะคะ ค่ะความ แข็งแรงเข้มแข็งนะคะความเข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ช่างยุบกลางๆนะคะ ค่ะลายสวยมากนะคะ ค่ะเราจะถ่ายให้ดูนะคะให้ชัด ค่ะสวยมาก ลายเสมาใบโพช่างพื้นบ้าน ศิลปะพื้นบ้านค่ะ ช่างฉิม รัดด้วย กันทองเหลืองนะคะทุกท่านดูมวลสารแน่นค่ะ ท่านใดมีใจรักนะคะ โทรสอบถามโทรคุยกันได้นะคะดูจะดูเพิ่มเติม ค่ะ สำหรับผู้หญิง ท่านผู้หญิงหรือว่าท่านผู้ชายสำหรับพกพาไปไหนมาไหนนะคะ สะดวกสบายแล้วมีหลวงปู่ ที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณ พุทธคุณของปู่นี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะใครก็รู้ว่า ท่านปกปักรักษาพวกผีปีศาจลมพัดลมเพ ค่ะ ไม่ว่าจะขับรถไปไหนมาไหนเราบูชาท่านไว้หน้ารถก็ได้นะคะหรือว่าเอาไว้ประจำบ้านเป็นสิริมงคลของบ้านแล้วติดตัวเราไปไหนมาไหนนะคะอุ่นใจ นะคะ สวยงามมากนะคะทุกท่านใบมีดสามนิ้ว ด้ามรวมฝัก ห้านิ้วครึ่ง นะคะทุกท่าน ด้ามไม้ฝักงานะคะ ฝักงาตัด ค่ะ สวยงามมาก ท่านใดมีใจรักโทรสอบถามได้นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่าน ค่ะ วันนี้ก็ขอ ให้ดูแค่นี้ ขอคลิปต่อต่อไป กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดสคริปต์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำนะคะทุกท่าน สนใจโทรติดต่อได้นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สามสามห้า หกเก้าสองแปด นะคะ สวยงามมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน